ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่บางสะพานจะมีถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยที่สวยขนาดนี้
อันนี้คือวัดถ้ำม้าร้อง เดี๋ยวเราจะให้พระอาจารย์เนี่ย นำเราขึ้นไปที่ถ้ำ
การขึ้นไปดูถ้ำเราต้องมาติดต่อพระอาจารย์ตรงนี้ก่อนแล้วท่านก็จะนำเราขึ้นไป ส่วนเจ้าน้องหมาก็วิ่งตามพระอาจารย์กันเป็นพรวน
เนี่ยตลอดเส้นทางที่มาถ้ำดูสิ เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย
ทางขึ้นสองข้างทางก็เป็นป่าร่มครึ้มแบบนี้ แต่ไม่ไกลนะขึ้นไปสักประมาณ500 เมตร รถสามารถจอดได้ถึงปากถ้ำเลย
ก็เลยเป็นบุญของมัน
ไอหมาเนี่ยเหรอคาบนาฬิกามา
ใช่ ใช่โยมนี่ฉันจะใช่แล้วทีเนี้ย
แล้วเอามาให้ อุ้ยทำไมฉลาดงี้ลูก
ก็เลยกลายเป็นว่ามันเลย
พระอาจารย์เล่าว่าเคยมีคนมาเที่ยวแล้วทำนาฬิกาหล่นหาย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ช่วยกันหาอยู่นานมาก จนคิดว่าคงไม่ได้คืนแน่ๆ แต่เจ้าพวงหาเจอคาบนาฬิกามาส่งให้ ประวัติของเจ้าพวงเป็นหมาที่ถูกคนนำใส่กระสอบมาทิ้งวัด พระอาจารย์ก็เลยเลี้ยงไว้
ถ้าว่านั่นน่ะมันเป็นหมาชอบคาบ บางทีคาบกิ่งไม้ทั้งวันเลย บางทีคาบขวดน้ำก็คาบทั้งวันเลย
โอ้ยแต่น่ารักจังคือ
พวงมานี่
ดูความน่ารักของมัน
เนี่ย ทำกฎที่ว่านั่งสมาธิฉันพังไปหลายอันแล้วเนี่ย
<laughs> ตกลงจะได้บุญหรือบาปดีไอ้พวง
นี่ฮะ นี่มันแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันตามเจอ
หลังจากบรรยายสรรพคุณของเจ้าพวงและประวัติของถ้ำแล้ว พระอาจารย์ก็พาเราลงมา
อ๋อ
เนี่ยอยู่ตรงนี้เอง
ว้าว
เพราะว่าที่เนี่ยนะฉันจะไม่
ว้าวสวยมากเลยห้องนี้
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่เลย ถ้าถึงเวลานะถ้ามันจะถูกนะซื้อยังไงก็ถูกหวยใช่
คุณลูกค่ะ ไอ้หนัง
ภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกกันเขี้ยวแก้วหนุมานอะ เนี่ยอันเนี้ยปกติมันจะย้อยลงมาขนาดนี้เลย
อ๋อคือ อ๋อ
เนี่ยโดนเอาเสียมทิ่มไป
เสียมทิพย์นี่คือคนมาขโมยเหรอคะหรือไงคะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ยตายแล้ว
มีขโมยเข้ามาลักลอบตัดเอาหินเขี้ยวแก้วอนุมานไป
ว้าว ดูอันนี้สิ มันเป็นคลื่นๆอ่ะสวยจริง
แบบนี้ยังลักษณะยังใหม่อยู่
แต่อยู่เป็นเพื่อนนะเดี๋ยวมีค่าลูกชิ้นให้ โอ้หมาที่นี่ก็น่ารักอ่ะก็เป็นมิตรมาก อันนี้หินงอกกับหินย้อยมาชนกัน ฮะ เห็นไหมฮะมีรอยต่อ รอยต่อ หินย้อยจะสีหนึ่งเข้มกว่า หินงอกจะเป็นสีออกขาว
อยู่ในถ้ำนี้เพลินมากจนพระอาจารย์นำคณะอื่นกลับออกไปแล้ว เรากับเพื่อนสองคนยังหลงถ่ายรูปอยู่ในนี้อีกตั้งนาน อ้ออีกอันหนึ่งถ้าใครจะมาเที่ยวในถ้ำนี้นะ อย่าลืมใส่แมสมาด้วยเพราะมันจะมีกลิ่นอึฉี่ของค้างคาว ลงมาจากถ้ำเราก็แวะเอาเงินหยอดตู้ทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟที่เราไปดูถ้ำเป็นค่าอาหารหมาแล้วก็อาหารปลา
อ้าวเดี๋ยวเราลงไปให้อาหารปลากัน โอ้ปลาเยอะมาก
ถ้ำที่เนี่ยค้นพบเจอตั้งแต่พ.ศ. 2325ยุค ต้นรัตนโกสินทร์รัชกาลที่1พอดีเลย
จากวัดถ้ำม้าร้องนี้เราจะไปเที่ยวเหมืองทองกันต่อคอยติดตามนะ